ใช้ได้ใช้ได้ หน้าหน้าหวา แก้วอยู่ ฮะ แก้วอยู่ เป็นแก้วอยู่ หน้าหวาใช้ได้ ว่ากันได้หน้าลุง
อืม ได้ยินเสียงไหม ไมค์ก็ลืมเอามามีไมค์สำรองติดอยู่ในกระเป๋า เสียงชัดไหม อืม อืม กลัวจะหิวนะคะเลยแวะกินข้าว ร้านข้างทาง แถวดอนเมืองเนี่ย อืม ใช้ไม้สำรอง สวัสดีค่ะ
แม่เขาจับ
อืม
กินน่าอร่อย ดูประจำดูเลยเฟซบุ๊ก
ดูหนูเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ
ใช่
อยู่เมื่อกี้เขาว่าก็ดูประจำเนี่ย
จำได้เลยเนี่ย
<laughs>
เป็นพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะอ๋อขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ก็ดูอยู่
อ๋อค่ะ
บางที ได้กินขาหมูบ้างอะไรบ้างเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรียกมีเอกลักษณ์อยู่
<laughs>
พอดีพอดีเปิดปากก็เลยจำได้
สามีเป็นคนใต้
อ๋อเนี่ยอะไรร้านยายมากินเยอะๆว่าอร่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อร่อยไหม
น้ำชุบอร่อยมากเลยเนี่ย
ซุปเออ
หนูยังไม่ได้กินกลับเลยเนี่ยมัวแต่กินน้ำชุบอยู่เนี่ย
เออน้ำซุปอ๋อหลังผมได้
สามีหนูคนลานสกาค่ะ
อ๋อเหรอ
ปกติไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่ว่าวันนี้หนูมาธุระคนเดียว
นครศรีบ้านผมไง
อ๋ออยู่อยู่ไหนฮะ
อยู่สองผมอะ
ทุ่งสงอ๋อ
ไปบู
อืม คนใต้ใจดี
ไอ้ดียาย
หนูคนเพชรบูรณ์
ไปดู ก็ดูอยู่เห็นอยู่คลิป
อ๋อค่ะ
คลิปหน้าอร่อยบอกแน่ใจ
หนูก็เป็นคนชอบกินผักกินอะไรอย่างเงี้ยไงเคี้ยวแบบ
เออ
อร่อย ผ่านหลายทีแล้วมันไม่ได้แวะ เพราะว่า ไปมามันไม่ค่อยมีที่จอดไงไม่ค่อยรู้
มีมี
ถ้าไปจอดข้างในได้จ้ะ
ข้างในได้
นี่ไงเขาไปจอดแล้วนี่ไง
ได้ถ้าไปจอดข้างในได้เลย
บอกพวกเลยมากินเลยร้านนี้อร่อยบอกเลย
<laughs>
ร้านอะไรนี่อะไร
เจอแฟนเพจ ยังไม่ได้กินกับข้าวที่สั่งเลยกินแต่น้ำพริกเขากับผักอยู่เนี่ย บางร้านเขาตัดหวานเยอะไปไง ก็เลยชอบเลยเนี่ยอันนี้เขาไม่ตัดหวานมันจะออกเปรี้ยวเค็มหอม หอมเคย แบบตัดหวานบางอย่างก็อร่อย เหมือนอย่างร้าน อะไรนะ คนใต้ใจดีมาก เกิดชาติหน้าอยากเป็นคนใต้อ่ะ ไม่ถึงตลอด แม่ผัว Merry Christmas ที่มาคนเดียวเนี่ยสามีไม่มาด้วยเนี่ย เพราะว่า ไปทำผม ไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำคลอรีน หลายชั่วโมง ผมเฟดหมดเลย มันเป็นข้อห้ามนะ <laughs>
มันอยู่เนี่ยว่าได้
อืม ก็
เนี่ยว่าเดียวกันได้
มันอ้วนก็
เดี๋ยวนั่งกินปวดที่กำปวดที่กำแม่เด้อ ว่า เล็กตั้มดี
โอ้ยคิดถึงแม่ผัว ได้ยินเสียงคนใต้คุยกัน แม่ผัวใจดีนะเป็นคนพูดไม่เพราะพูดอย่างไงเออพูดภาษาใต้แต่ว่า ห่วงน้องนุ้ย ทำต้มกะทิให้น้องนุ้ยกินน้องนุ้ยคือบานอ้วน อืมอร่อย แล้วอย่างแรง
ไม่ใช่จำเล็บอ่ะจำรถจำ จำมาในพวกนั้นเลวยี่ห้อมา ไอ้ไม่มันคือว่าตอนนี้เรา ไม่สั่งไม่สั่งไม่สั่ง ไม่ใช่จำตอนนี้รถจำ
ไม่ดูหลายๆวันคิดถึง จะไปทำสีผมทุกคน นัดช่างไว้แล้ว แต่กลัวว่าจะหิวไง ขอกินข้าวแป๊บ ไม่ตัดมัดผมอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าถักเปียมันก็ฟูไง มันก็เลยเป็นโวลุ่มขึ้นมา นี่แหละบัดอ้วนอะ ไลฟ์สดแบบไม่รอให้สวย
รถท่านกินเรื่องกว่านี้
จะเบิ้ลข้าวดีไหมวะ
กดในนั้นนี้
จะดีไหมวะ หายแล้วนะ
ลูกค้ามาให้หน่อยนะ
ค่ะ
เรียกลูกค้ามาให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
โปรโมทลูกค้าร้านค้าให้หน่อย
ถ้างั้นเริ่มต้นด้วยการเบิ้ลหนึ่งจานแล้วก็ราดแกงใส่บัวให้หนูหน่อย
นั่นเลยนะยาย
รักแกไปบนจานนั้น
จ้า
สายบัวนี่
จะไล่ออก
สายบัวนี่เข้มข้นมาก
ค่ะ
โยมน้องย่านางอยู่
เอาไปแต่ละตามยายเลยแต่เยอะ
อยู่อำเภอทุ่งสงใช่ไหมคะ
ได้จ้ะที่ยายก็อยู่ที่มาก
อยู่สุราษฎร์ธานีจ้า
อ๋ออยู่สุราษฎร์อืม
พาพวกมากินเยอะๆหน่อย
อืม
จ้ะขอบคุณมาก
สายบัวอย่างเดียวนะ
จ้า
กินได้ติดใจสายบัวผมผมกินบ่อย
อืม อืม
น้ำข้นมาก
หนูเห็นแล้วหนูเล็งแล้ว
ได้
แต่หนูแบบหลายอย่างเดี๋ยวงงปกติหนูเป็นคนสั่งกินเยอะนะแต่ว่า ถ้ามากับสามีไงอันนี้มาคนเดียวกลัวกินไม่ไหว
สามีชอบแย่งนะ
สามีคนใต้เนาะเขาก็ชอบกินอาหารใต้
เนี่ยดูดิเนี่ยน้ำต้มควักเลย
ใช่น่ากินมากเลย
มันยังไม่ได้เตะอยู่
ยังก่อนเดี๋ยวกินเล่นไป
พยาบาลอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรง
พยาบาลอยู่บงกุฎวัฒนะ
อ๋อมงกมงแจ้ง
ใช่ค่ะแต่ว่าลาออกตั้งแต่ปีห้าหกละ ห้าแปดห้าแปดห้าหกเนี่ยลาออกจากพนักงานประจำแล้วก็มาทำพาร์ทไทม์ เพื่อที่จะทำงานออนไลน์พอทำออนไลน์ดีก็เลยหยุดการทำงาน หยุดพยาบาลแล้วก็มาขายของออนไลน์
นี่เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ดีเยอะแยะนะ
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยกำลังมาอยู่
ลูกหลายคนแล้วทำออนไลน์ลูกมากมาก
ค่ะ
แต่สมาชิกก็ติดตามเยอะอยู่
ค่ะโอ้ดีใจขอบคุณมากมาก
เมื่อก็ได้แบบนั้นแหละ ได้
โอ้ย
เออเวลากินนะ ทำดังเดิมนั่งละ
เพราะชอบกินผักต้มเห็นกินกินกิน
ใช่ชอบกินผัก
แต่ลองกินดูอร่อยมาก
น้อยลงที่ไหนของแล้วล่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
ไว้
คือไอ้กะทิเขาจะข้นของยายเขาไม่ไม่เสียได้กะทิไง
อู้ ค่ะ
เดินไปรถทำดีนะ
อืม
โอ้ได้
รสชาติดีไหม
อร่อยเข้มข้นมาก
เข้มข้น
อืม
เขาไม่เสียดายกะทิ
อืม
เอาแต่ยายแกงมาได้ ห้าสิบบาท หมดแล้วนี่ที่เหลือ
แถวในดอนเมืองนี่แหละค่ะ อยู่ตรงแยกทางเข้าบ้านพี่ต่อย เรียกว่าอะไรประชาอุทิศ
ไปไหนดูว่าประจานจานหมดแล้ว
เออ
จะเป็นอย่างของพันว่าเลยเนี่ย
ก่อนแก้ก่อนตาที่เรียนนี่ว่า
เสียงเขาคุยกัน คิดถึงแม่ผัวเลย
นะวันรับรอยตัว
เออได้เราเรากันนะ
เออทำไม่ได้อะ
แต่ไม่ยิงแค่นะนี่มายิงแค่ทุกวันนี่ไปโลก
วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวฮากิ
เวลาเรียนนะ
วันไปวันเล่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 น
วันนี้วันอะไรวะวันเสาร์ปะ
พวกเราต้องพวกต้องมาที่เป็นเรื่องเสือเนื้อ
ดูแลงานได้เลย
ห้าสิบกับ
อืม อยู่ตรงเยื้องๆโรงเรียนประชาอุทิศค่ะ
วันว่าเลย
แกงใต้ข้าวหมกไก่
ใช่
อ่าเราไม่ได้แวะทีมะหมูสวัสดีจ้ะ ดาวมาแล้ว เข้มข้น นี่เลย กินเยอะมากเลยอ่ะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะ ตาย
โอ้ โห ลูกเบลเลอร์เลย โอ้นึกว่าแบบหมูเยอะหมูน้อยดูเนี่ย อักตักเลยจริงๆอันนี้อันเดียวรู้เรื่องแล้วนะ แต่รู้สึกอยากกินข้าว เนี่ยอีน้ำชุบเนี่ยแหละทำให้มันเจริญอาหาร
ยากเลย
อืม อืมเริ่มสีผม ก็เลยมาคนเดียวไม่อยากให้คนอื่นมาวุ่นวายรอ ยายดมก็ตอนแรกจะมาส่ง ตอนว่าก็เลย ขอมาเองคนเดียวดีกว่า สวัสดีค่ะค่ะ
แกงตัวผิดตรงนี้มัดยาครับแกง ไม่คุยกันอยู่ที่ไม่แกงกิน
ชอบกินไอ้นี่แกงอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยได้กินลูกกล้วยอ่ะ
นี่แกง
ที่มันกล้วยดิบอ่ะ
แกงเนี่ยแกงบ่อย
เมื่อวานแล้วเมื่อวานก็หยุดแล้ว
เหรอคะเดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยววันหลังมาอุดหนุน
โลไปได้เก๊ก ไปได้
กล้วยอ่อนอร่อย
มีความรู้สึกว่ากินข้าวแล้วมันหนึบหนึบดีอ่ะ
ได้ แกงกับทุกวัน
อืม
แกงกะทิกับไก่นะ
เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุน
มาเลยครับมีที่จอดด้านหลังมา
จ้ะเนี่ยไปจอดด้านหลัง
ตามจริงไอ้
เปิดนานหรือยังคะเนี่ย
นานแล้วครับ จริงๆอะป่านี้คนไม่มาหมดไปแล้วนานแล้วคนมันน้อย
อืม
เนี่ย
โควิดแหละ
ครับ
ทีนี้นั่นสองปีแล้วแต่หน้าศรีกันน่ะหน้าโรงเรียนศรีกันนู่นหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
แต่แกงกล้วยลูกไก่ครับไก่อร่อยมาก
เจ้าเดียวกัน
มาว่ามาเลยครับ
ครับ
ผัดไม่อั้น
อืม
ย้ายรู้เลย
เรียกว่าข้าวแกงสุราษฎร์ใช่ไหม
ร้าน
ข้าวแกงใต้
เนี่ย
แกงใต้
ปากซอย ประชาธิปสี่ เดี๋ยวปากเซียนเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ก็ยังไงเชียร์อยู่นี่ไงไลฟ์สดนะคนดูเจ็ดร้อยเนี่ย
เป็นร้อยใช่ไหมดู
เจ็ดร้อย
เป็นร้อยได้ใช่ไหม
เจ็ดร้อยสี่สิบคน
เพราะแถวดอนเมืองก็อาจจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
อืม หนูเข้าไปจอดข้างหลังที่จอดเยอะแยะเลย
จ้า
บอกที่จอดรถด้วยบอก
อืม
ขอบคุณมากครับ
ผ่านแล้วเห็นป้ายก็เลยคุยกันกับแฟนว่าอุ้ย ร้านแกงใต้เดี๋ยวมีโอกาสจะแวะแต่มันไม่มีโอกาสมันยุ่ง หนูก็เลยเนี่ยจะไปทำผมตรงนี้
เปลี่ยนสีผมตลอด
ใช่ค่ะ
นี่มากินในไก่ลูกกล้วยเนี่ยยายแกง
ใช่ใช่
ไม่เฮ้ยคุณไม่มี
มีไม่มีลูกกล้วยแล้วมีแต่วันบางวันก็มีบางวันไม่มีกล้วยอ่ะ
อ๋อต้องวันวันเว้นวัน
โอ้ยเดี๋ยวมากินเรื่อยๆแหละ
ไม่แน่ว่ามีวันไหน
จ้า
แต่เมื่อวานมันแกงแล้วลูกกล้วย วันนี้ไม่มีกล้วยแล้ววันพรุ่งนี้มันมีหรือเปล่า
อืม อืม
ก่อนแกงไก่ลูกกล้วยเมื่อวานแกงหมูลูกกล้วยแต่วันนี้ดูสิ
จ้ะ อิ่มว่ะ เป็นไงล่ะอิ่มเกิน ท้องไส้ยังไม่ปกตินะจะบอกให้ น่าจะมีสารพิษปนเปื้อนอะไรในอาหารอะไรสักอย่างที่กินเมื่อวันก่อน
วันไหนแล้ว
อิ่ม
โอ้ย ไม่นึกว่านะ
แต่นี่มันกินไม่เป็นนั่นมันเป็น วัดว่ากินดีอยู่
เนี่ย
แม่จุมาแล้วแม่มาใบแม่เจ๊มาเป็นรู้กันนั้น
แม่จุ่ม เออของใบมันกินได้อะ ใบมันเหยียบนี่
บุ๋มเองเป็นไรอ่ะ
เราวัดว่า วัดว่าเรากินแกง
เวียนหัวบ้านหมุนเหรอ หนูเป็นไรคะ น้องบุ๋ม
แต่เมื่อก่อนกินไม่เป็นดีบอกอยู่คนอีสานเนี่ยกินเป็น ยอดแม่จุ่ม
อืม
รสแม่จุ่นเหรอ
ก็ หนูว่าดีขึ้นแล้วนะ ไม่อะไรละ กายป่วยใจไม่ป่วยอ่ะมันก็เลยแบบไม่อะไรมากมาย
น้ำว่ามันอย่างนี้เลย
อืม
แต่ก็
ตอนนี้พี่พรเย็บผ้า
เลยว่า
บูดูเหรอจ๊ะ อยากไปเที่ยวสามจังหวัดชายแดน แฟนเพจเยอะมากที่สามจังหวัดชายแดน
เรามันดีเตี้ย
แล้วแบบ
ไม่บ้างนะเออมาบ้างไปไหนเลยมีอยู่มัน
อากาศดีอ่ะเห็นเขาโพสต์เฟซกันแบบหืม ถ้าคนมองข้ามเรื่องผู้ก่อการร้ายนะ บรรยากาศดีมาก อ๋อท้องอืดท้องเสีย โอ้เองอ่ะได้แบบ
เออกินนี่กินน้ำตาลกันนะ
ได้เจอกันตลอดอ่ะอิจฉาไว้บุ๋ม เจ๊อิจฉา
อ๋อทำด้วยเย็นเร็วนะแต่ว่าที่ทำข้าวต้มมาลกมาเรากินเก๋จ้า
เจ๊อยากเจออ่ะ
อยู่ข้างๆนะทะเลตรงนี้เลย
โอ้ยอิ่มว่ะ
อ๋อมันมาอยู่มันนี่
ไม่หมามันเองนะ บางทีมันนิ่งๆอยู่กับเรา บางทีมันนิ่งๆเรียกก็ของเรา
ท้องไส้ไม่ค่อยดี อยากไปแบบ เรื่อยเปื่อย
ไปไปกดไปร่างกันละนึง
เรื่อยเปื่อย ชิลๆนอนดูท้องฟ้ากับน้องบุ๋ม หาของอร่อยๆมากิน จริงๆขับรถแป๊บเดียวเองนะ ลูกให้รับแล้ว ถ้าจะไป หัวหิน ปรานบุรีอะ
โอ้กลับเรือก็มันมา
ไปตอนดึกๆสามทุ่มไปแล้วถึงเช้า ขับรถง่ายมากแบบ มามามาเป็นผู้ยิ่งใหญ่กัน อืม นี่แน่ตัวใหญ่ <laughs> จริงเหรอครับอืม คุณพัฒนาบอกว่าไร่กุสุมาไปตามบานอ้วนแนะนำชอบอ่ะบรรยากาศเลิศอาหารอร่อยใช่ไหมคะบรรยากาศตำหย่อมนั่นหย่อมนี่อะไรเงี้ยถ่ายรูปสวยมากไร่กุสุมาแบบ อืม
แต่ว่านี่เดี๋ยวรู้ เลยไป
อ่า ไม่ติดเลย
มันขึ้นกันกับเหมือนเราแหละ
ถ้าไปเป็นเวลาดึกๆอ่ะ
เหนื่อย
คนส่วนใหญ่จะแคร์เรื่องการเช็คอินไง นอนโรงแรมก็นอนโรงแรมกระหลัวไปดิ นอนโรงแรมแบบ สี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ ไม่แย่นะ หกร้อยหกร้อย อืม ไม่แย่ พอเช้ามาค่อยหาที่ luxury อยู่ คำนวณกันวิธีเรา ปล่อยตัวปล่อยใจ
โก้มันต้องปั่นมันต้องมันจะโก้มันใหญ่มันเด็ก
สั่งอาหารอร่อยๆมากินกัน อัปเดตกัน ทำมาหากิน
โก้มาต้องปั่นมันต้องมาโก้ไม่ใหญ่เขาเอง
ชวนกันทำมาหากิน
ดูเดี๋ยวมั้ง
แล้วก็แบบ therapy ซึ่งกันและกันอะ เมื่อกี้ไปคุยกับเจที่เครื่องกินมา เออเจไม่ได้คุยด้วยสิ ที่เครื่องกินมีคนดูไหมเออเจลืมบอกผม เจลืมบอกไป ลืมบอกแฟนๆนะคะ Facebook เพิ่งให้คุณสมบัติบานอ้วนมาสองวันละ สามารถโพสต์ข้ามเพจที่เราดูแลได้ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเพจหลายเพจอ่ะ คุณสามารถโพสต์และไลฟ์แบบเนี้ย พร้อมกันทั้งหมดเลย ไลฟ์พร้อมกันทั้งหมดเลยทุกเพจเลย ได้ เป็นเป็นคุณสมบัติที่ Facebook เพิ่งให้นะคะ ไม่รู้ว่าเพจอื่นทำบ้างหรือยัง แต่เพจบานอ้วนทำได้แล้ว ถ้าทุกคนดูตรงนี้อยู่แล้ววิ่งไปดูที่ เพจเครื่องกินนะคะ ก็จะเห็นบานอ้วน แบบเนี้ย เพื่อนๆที่เพจเครื่องกินพิมพ์ แล้วบานอ้วนไม่อ่านไม่ต้องตกใจ ไม่ได้เปิด display ขึ้นมาอ่าน เดี๋ยวต่อไปไลฟ์อะไรก็จะเปิดดูแล้วก็อ่านคอมเมนต์ทุกที่เลย นะคะบานอ้วนก็ test ระบบอยู่ อย่างที่บอกค่ะบานอ้วนไม่ได้ปล่อยให้เวลามันผ่านไป เฮ้ย Merry Christmas ตอนนี้อากาศร้อนแล้ว อืม เดี๋ยวมันก็จะมีมวลอากาศหนาวมาอีก ขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะ อยากมีความมั่นใจแบบบานอ้วนจังเลย ก็มั่นมั่นไปเลยสิคะ ไม่มีอะไรค่ะ จำไว้เลยว่าเสียงหรือคำพูดคนอื่นเนี่ย แค่เสียง อย่ารับเอาเนื้อ คำเนี่ย เข้ามาเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก เสร็จแล้วเอาเอามาวางไว้ตรงหน้าก่อน วิเคราะห์แยกแยะก่อนว่าควรจะเก็บหรือไม่ควรเก็บ คำที่คนอื่นทำให้เราดูแย่ลงเนี่ย ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ควรเอาไปปรับปรุงเราก็ปรับปรุง แต่ถ้าเกิดมันเป็นคำที่แบบเอ๊ะเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแหละก็ขยะก็ทิ้งไป นะคะความมั่นใจค่อยๆมีมากขึ้นนะคะเมื่อเรามีศักยภาพ ทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้ให้ดีที่สุดอะทำอะไรอะมีหน้าที่เป็นอะไรอะเป็น เป็นนักเรียนก็ตั้งใจเรียนเป็นคนทำงานก็อ่าน job description เราสมัครงานมาด้วยเหตุผลอะไรก็ทำงานตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เหตุผลที่อยู่ร่วมกันระหว่างคน มันมีเหตุผลต่างๆนานามากมายนะคะก็ อยู่ด้วยความเข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเองกับงานที่ตัวเองทำความมั่นใจความคนที่เป็นคนมั่นใจอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ใช่มั่นหน้าแต่เป็นคนที่รู้ศักยภาพตัวเองว่าตัวเองทำได้ ดีในแบบที่ตัวเองถนัด เวลาทำอะไรมันก็มีความมั่นใจรู้หลักการอะว่าเราจะมั่นใจได้อะไรบ้างมันก็มันก็มั่นใจไปเองค่ะไม่มีอะไรเราไม่ทำอะไรผิดอะ คนอื่นก็แค่ลมปากเท่านั้นเอง พลังดีๆก็เก็บพลังไม่ดีก็ปล่อย นะคะแต่ว่าเวลามีอะไรเข้ามาเนี่ยเอาวางไว้ตรงหน้าอย่าเอาเข้ามาเลย แต่บางอ้วนก็อดไม่ได้นะบางทีหมั่นไส้ว่ะเวลาใครพิมพ์อะไรมากวนๆอะไรเงี้ย ก็หมั่นไส้อยู่แต่ก็พยายาม หมั่นไส้เฉยนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ไปแล้วช่างรอ ขอบคุณที่ติดตามนะคะอยากมีเวลาคุยด้วยนานๆแต่ว่า ชีวิตจริงไม่ง่ายหรอกค่ะบานอ้วนทำงานเยอะมากนะคะ ก็จะมีผลงานให้คุณอ้วนติดตาม
นี่หลุดเลย
นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขายเสื้อผ้าได้แบบเยอะมากๆวันวันหนึ่งแบบออกแบบเป็นพันๆตัวนะคะบางทีช่วงนี้แบบอาจจะตอบช้าบ้างนะคะหรือบริการช้าหรือมีตกหล่นผิดพลาด
ไม่ถูกว่าอยู่แล้ว
บานอ้วนไม่หนีหรอก
ว่ากันแล้ว
เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะ
ก็รู้ดีนั่นแหละมันก็
โดนทักเรื่องรูปร่างจนไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องการแต่งตัวเลยค่ะขอบคุณค่ะ ก็ คนอื่นทักก็ช่างเขาเถอะค่ะเราชอบอะไรเราก็พัฒนาปรับปรุงเขียนคิ้วไม่เก่งก็หัดเขียนคิ้วเขียนจนมันเก่งไปเองแหละเขียนไม่ดีก็ลบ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 เขียนจนมันดีมือมันก็นิ่งไปเองทำอะไรไม่ ไม่เป็นโยโย่ยงยงก็ทำให้มันบ่อยๆ นะคะล้มบ่อยๆคนเราอะ คนที่เขาประสบความสำเร็จอะเขาไม่ใช่ทำเพราะเขาเก่ง คนที่เขาประสบความสำเร็จคือเขาล้มเหลวมาเยอะ แล้ววันที่เขาประสบความสำเร็จคืออะไร คือวันที่เขาล้มมาเยอะจนเขารู้รู้หลัก ที่จะยืนที่จะทรงตัวแล้วไงเขาถึงลุกขึ้นยืนได้อะเพราะว่าเขาแบบ เพราะเขาเจ็บมาเยอะเหมือนบาร์วนนี่แหละ นะคะ ไม่มีใครราบรื่นหรอกบางทีเราคิดอยู่ในมุมของตัวเองว่าเราแย่จังอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนก็โดนเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ mindset มันอยู่ที่วิธีการคิดนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นี่แหละเข้ามาเลยใครเครียดก็ ระบายออกมาเลยเดี๋ยวจะบอกให้ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ perfect ขนาดนั้นหรอก มีดปักหลังอยู่สิบเล่มปลอบใจคนที่มีดปักหลังอยู่ห้าเล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็ นะคะไม่มีอะไรหรอกชีวิตก็งี้แหละมาไม่ทันตลอดอะวรรณพรอะ ไปแล้วเด้อ โอเค ไปแล้ว I have to go. Merry Christmas everyone. Bye bye. Love you guys. Bye bye. See you next video. นี่ เดี๋ยวรอดูนะคะทำความผิดเอาไว้เดี๋ยวขอไปแก้ไขก่อนนะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย I love you. โอ้ มาช้า ไปแล้ว